พระวาจาประจำวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หก เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล ต่อมาอีก สี่สิบ วัน โนอาห์เปิดหน้าต่างที่เขาสร้างไว้ในเรือ และปล่อยนกกาออกไปตัวหนึ่ง มันบินไปและกลับมาทุกวัน จนกระทั่งน้ำบนแผ่นดินลดแห้ง เขายังปล่อยนกพิราบตัวหนึ่งเพื่อดูว่าน้ำลดจากพื้นแผ่นดินแล้วหรือยัง แต่นกพิราบหาที่เกาะไม่พบ มันจึงบินกลับมาหาเขาในเรือ เพราะน้ำยังท่วมพื้นแผ่นดินอยู่ เขาจึงยื่นมือออกไปรับมัน กลับเข้ามาในเรือกับเขา เขาคอยอยู่อีกเจ็ดวัน จึงปล่อยนกพิราบออกไปจากเรืออีก ครั้นถึงเวลาเย็น นกพิราบก็กลับมาหาเขา และคาบใบมะกอกเทศเขียวสดมาด้วย โนอาห์จึงรู้ว่าน้ำลดจากพื้นแผ่นดินแล้ว เขาคอยอีกเจ็ดวัน และปล่อยนกพิราบออกไปอีกครั้งหนึ่ง มันไม่กลับมาหาเขาอีกเลย เมื่อโนอาห์มีอายุ หกร้อยหนึ่ง ปี ในวันที่หนึ่งเดือนแรก น้ำเริ่มแห้งจากแผ่นดิน โนอาห์เปิดหลังคาเรือ มองดูและเห็นว่าพื้นดินกำลังแห้ง โนอาห์สร้างพระแท่นบูชาสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเลือกสัตว์และนกที่ไม่มีมลทิน แต่ละชนิดมาเผาเป็นเครื่องบูชาบนพระแท่นนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้กลิ่นหอมของเครื่องบูชา จึงทรงดำริในพระทัยว่า เราจะไม่สาปแช่งแผ่นดิน เพราะการกระทำของมนุษย์อีกเลย แม้เรารู้ว่าใจของมนุษย์มักปรารถนาแต่สิ่งชั่วร้าย ตั้งแต่เป็นเด็ก เราก็จะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย อย่างที่เราได้กระทำมาแล้วอีก ตราบใดที่แผ่นดินยังคงอยู่ ฤดูหว่านและฤดูเก็บเกี่ยว เวลาเย็นและเวลาร้อน ฤดูร้อนและฤดูหนาว วันและคืนยังมีอยู่ต่อไปตราบนั้น พระวรสารบุญมาระโก เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จมาพร้อมกับบรรดาศิษย์ถึงเมืองเบธไซดา มีผู้นำคนตาบอดคนหนึ่งมาขอให้พระองค์ทรงสัมผัส พระองค์ทรงจูงคนตาบอดออกไปนอกหมู่บ้าน ทรงใช้พระเขฬะแตะตาของเขา ทรงปกพระหัตถ์เหนือเขา ตรัสถามเขาว่า ท่านเห็นอะไรไหม เขาเงยหน้าขึ้นทูลตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นผู้คนเหมือนกับต้นไม้เดินไปเดินมา พระองค์ทรงวางพระหัตถ์แตะตาของเขาอีก เขาก็เห็นชัดและหายเป็นปกติ มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจน พระเยซูเจ้าทรงส่งเขากลับบ้าน ตรัสว่า อย่าเข้าไปในหมู่บ้าน ข้อคิด พระเยซูเจ้าทรงรักษาคนตาบอดที่เมืองเบธไซดา นับเป็นบุญของชายตาบอดคนนี้ที่ได้พบกับพระเยซูเจ้า แต่ข้อคิดเรื่องปาฏิหาริย์ครั้งนี้คือ ความมืดบอดของมนุษย์เรานั้นมีหลายอย่าง บางคนมืดบอดทางความคิด บางคนมืดบอดทางจิตวิญญาณ บางคนมืดบอดทางความเข้าใจ บางคนมืดบอดทางอารมณ์ พระเยซูเจ้าทรงรักษาความมืดบอดได้ทุกชนิด หากเพียงเขายอมรับว่าตนมืดบอดและต้องการความสว่าง พระองค์เคยตรัสว่าผู้ที่เดินตามเราจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีแสงสว่างแห่งชีวิต คนตาบอด พระองค์รักษาให้มองเห็นได้ คนจิตมืดบอด พระองค์ก็เปิดตาภายในของเขาให้เห็นแสงสว่างได้ เพียงแต่คนคนนั้นต้องยอมรับว่าฉันมืดบอด และฉันต้องการความสว่างแห่งชีวิตจากพระองค์ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม